สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ คุณแม่ก็ไปส่งลูกเสร็จก็จะมีของเล่นลูกมาเล่น แล้วก็มาสาธิตให้ชมกันอีกนะคะ มันจะเป็นหุ่นยนต์ประกอบนะคะ แบบโรบอทนะคะ ซึ่งมันจะสั่งมาจาก Amazon นะคะ ซึ่งน่าจะผลิตจากทางจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า Amazon ก็มีขายทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นใส่กล่องประกอบเป็นชิ้นแล้วก็มีอะไร แต่ว่าใส่แบตเตอรี่เนี่ยซื้อถ่านเองนะคะ ก็สามีเป็นคนประกอบนะคะ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูเคยโพสต์แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะของเล่นลูกที่มันเป็นแบบแนวเทคโนโลยีเล่นยังไง วันนี้นะคะสามีใส่ถ่านเรียบร้อยเขาจะทำการต่อนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์อยู่ในกล่องนะคะ วิธีการใช้นะคะ วิธีการประกอบนะคะ ก็ เปิดแบตเตอรี่อย่างนี้ มันก็จะเดินได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะหันมาให้ดูนะคะ ปั๊บ เจ้าหุ่นโรบอท เราต้องรีบโชว์ก่อนนะคะ เพราะว่าลูกชายเล่นพังไปหลายอย่างแล้วค่ะ มันก็จะเดินได้แบบนี้นะคะ ใช้แบตเตอรี่นะคะ เดินดีนะคะ วันนี้ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันค่ะทำการปิดก่อนนะคะ โอเค ไปดูตัวที่2กันค่ะ ตอนนี้จะเป็นแบบปิดสปริงนะคะ ยิ่งกว่า ET ในภาพยนตร์นะคะ ตัวนี้สวิตช์อยู่ข้างล่างนะคะ ไม่รู้แบตเตอรี่หมดหรือยัง ถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะวิ่งปูดไปนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ รีบใช้งานก่อนอึ๊บ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง แบตเตอรี่หมดหรือยังเนาะสวิตช์ก็คือกดเหมือนกันนะคะ กดด้านนี้ลงมาด้านล่างนี่นะคะปุ๊บ วืด ปุ้งนะคะ แล้วก็หันหลังมาตรงนี้ คือสวิตช์ก็อยู่ด้านเหมือนกันค่ะ เอาป้าย ชนค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้อ่ะ ของเล่นอันนี้ก็อัตโนมัติอีกนะคะ โอ้โห ไม่อยากจะบอก นี่ เปิดหน้าต่างได้นะคะ อันนี้ เปิดประตูค่ะ มีครบเสียงนะคะ ของเล่นเด็กค่ะ คุณแม่เล่นเอง เดี๋ยวจะไปอ่านหนังสือสอบต่อ ขอสาธิตก่อนค่ะ ของเล่นลูกเล่นดี ดูชิ้นต่อไปนะคะ ระหว่างนี้จะลองดูว่าใครวิ่งเร็วกว่ากันนะคะ เอาไป ไป ไม่ไปล่ะ อ้าวใครจะไวกว่ากันมาแข่งกันซิมาแล้วมามาปุ๊บ มามามา โอ้ย winner ค่ะ เกนเน่นะคะเกนเน่ค่ะวืดวืด นี้นะคะก็จะเป็น ชิ้นส่วนประกอบที่มีระบบสีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแอนสาธิตให้ดูนะคะ ว่าวิธีการ ประกอบเป็นยังไงนะคะ มันก็จะเป็นตัว อุปกรณ์แบบต่อได้นะคะ คลิกคลิกคลิกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นยังไง อุปกรณ์ชิ้นนี้ซื้อมาเป็น แบบเด็กเล่นเป็นตัวเหมือนกับแม่เหล็กดึงดูดนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวข้อต่อสามารถต่ออุปกรณ์ลงไปได้นะคะ เป็นตัวข้อต่อเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็นตัวเชื่อมกันระหว่างตัวนี้จะเป็นตัว มีรูตรงนี้แล้วก็ต่อเชื่อมมาสามารถสร้างเป็นเนรมิตเป็นบ้านนะคะ แล้วก็สามารถจะมีรูปตรงนี้เป็นสีๆนะคะ ถ้าอยู่ เราปิดไฟนะคะ แล้วก็เล่นมันจะมี เขาเรียกว่าอุปกรณ์สี ที่มันเขาเรียกว่ามันอะไรเขาเรียกไงนะคะ เป็น <laughs> มีไฟนะคะ มีไฟนะคะ ต้องเล่นตอนกลางคืนแล้วจะสวยมาก เพราะว่า ไอตัวอุปกรณ์ตัวนี้มันจะมีแสงไฟ อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวแอนเราประกอบให้ดูก่อนนะคะเห็นไหม ประกอบมาก็จะเป็นแบบนี้ได้ แบบนี้ แล้วก็ต่อหลายๆอันลูกชายก็ต่อมานี่ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงมาก็จะเหมือนกับตัวบุกังหรือว่าสไลเดอร์นะคะ เดี๋ยวลองต่ออุปกรณ์ให้ดูลูกชายต่อเก่งมาก เดี๋ยวก็ต่อเป็นบ้านเป็นเมซองเดี๋ยวลองทำให้ดูนะคะ ตรงนี้มาก็สามารถ เนี่ยมันจะต่อกันเดี๋ยวลองให้ดูนะคะ เชื่อมกัน อันนี้นะคะ ต่อได้ นี่ก็จะเป็นต่อยังไงหรอ ก็อย่างนี้ค่ะ มันจะมี ตรงนี้สั่ง น่าจะสั่งได้นะคะ ทาง อินเทอร์เน็ต นะอุปกรณ์ ของ Amazon นะคะ ในเว็บไซต์ Amazon ต่างแดนเขาจะสั่งเว็บไซต์นี้ เพราะว่ามันสั่งมาเป็นสินค้าที่มันนำมาจาก ทางเอเชียด้วย นี่เห็นไหมต่อ ได้ นี่ก็ต่อเป็นข้อได้ ลูกชายต่อเก่งมาก เดี๋ยวจะลองต่อแบบ ชั่วคราวแบบ สั้นๆให้ดูนะคะ ไม่ค่อยเก่งในสันทัดในเรื่องนี้นะคะ ลูกชายเขาจะมีไอเดียเขาต่อของเขาได้ สวยงาม เราก็ไม่ค่อยได้เล่นค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่กับการอ่านหนังสือสอบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตอนเสร็จแล้วนะคะ สาธิตแบบ สั้นๆค่ะ เป็นบ้าน ปึ๊บ ปึ๊บ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่ใช้อุปกรณ์ถ่าย ใช้มือข้างซ้ายจับข้างขวาก็ ต่ออุปกรณ์ นะคะ แล้วก็ต่อ บ้านก็ได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงปุ๊บ จะต่อเป็นเนรมิตเป็นอะไรแล้วได้หมดแหละ มันจะมีแบบนี้ ปวดหัวแบบนี้ ยังไงก็ได้นะคะต่อไปได้หมดได้ทุกวิธี อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวก่อน อย่างนี้ก็ได้ ไอเดียเรามันก็จะงอไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะต่อแบบตัวข้อแบบนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอ <laughs> เดี๋ยวรอเสร็จแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะเดี๋ยวอันนี้ก็จะมีลูกสีๆเดี๋ยวต้องปิดไฟแล้วให้ดูนะคะมันจะสวยงามนะคะมีอันนี้ด้วย สามารถนี่สีแวบแวบแวบ เห็นไหม ถ้าปิดไฟนะคะตอนคืนก็จะแวบสวยงามมากโอเคเดี๋ยวลองไปต่อให้ดูก่อนนะคะ ปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ต่อ นะคะ ยังไงก็ได้ แดนเนรมิต <laughs> ได้หมดต่ออึ๊บ นี่ก็ได้นะคะเดี๋ยว เห็นไหมคะแล้วก็ปิด อึ๊บ มันมีหลายแบบนะคะต่อไปเรื่อยๆอะค่ะต่อไปได้เรื่อยๆนะคะจะยังไงก็ได้นะคะ แต่ต้องต่อข้อลงไปให้มันกลึกเข้าไปในรู ตามนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวจะหยอดไอตัวสีลงไปแล้วปิดไฟนะคะ แบบนี้นะคะ มันมีอุปกรณ์อีกหลายชิ้นแต่ว่าเราจะไม่มานั่งต่อนะคะก็เดี๋ยวจะโชว์สาธิตการใช้ให้ดูนะคะเดี๋ยวปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะมีอันนี้มีหลายลูกเลย ของลูกค่ะลูกไม่อยู่เราก็เล่น มีไฟเปิดแปดสีก็มีนะคะแวบแวบแวบโอเคเดี๋ยวไปดูกันค่ะปิดไฟแป๊บนึงนะคะ
เข้ามากันแล้วนะคะมาในห้องส่วนตัวละโอเค สีมีเพียบเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะเพื่อนๆนี่ พอปิดไฟแล้วนะคะมันก็จะมืดๆแบบนี้เดี๋ยวจะหยอดสีลงไปนะคะ นี่ดูนะ สวยงาม เห็นไหมคะ มีอีกสองลูก อันนี้อุปกรณ์ต่อได้ตามใจชอบเลยนะคะ สี เด็กๆน่าจะชอบนะคะอันนี้แล้วแต่จะต่อเป็นตัวบุกังต่อเป็นบ้านเป็นอะไรก็ได้นะอันนี้คุณแม่ไม่ค่อยมีไอเดียค่ะต้องให้ลูกชายโอเคค่ะอันนี้คือ ของเล่นเด็กที่น่าใช้นะคะเผื่อจะเป็นการต่อทางวิทยาศาสตร์ทางไอเดียหรือประสบการณ์ที่ลูกๆสามารถพัฒนาความคิดมันเป็นอุปกรณ์ของเล่นที่สามารถ ใช้ความคิดใช้สมองในการคิดไอเดียออกมาว่าอยากจะสร้างไอตัวอุปกรณ์ที่ได้มาแบบนี้เป็นโครงสร้างของอะไรสามารถคิดตามความคิดของลูกได้นะคะเพื่อนๆ
โอเคค่ะ จบคลิปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิทยาศาสตร์และการสร้างสรรค์